ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดน วันนี้คุณป้าเพ็นนีจะมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่จึงจะมีสิทธิ์สมัคร เอ จี Visa หรือวีซ่าการเกษตรเฟส สอง ประเทศออสเตรเลียนะคะ ค่ะ จากการที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลออสเตรเลีย ร่วมกันทำโครงการวีซ่าเกษตรเฟส สอง สำหรับคนไทยนั้น ตอนนี้ยังไม่มีข้อยุตินะคะ ว่าคนไทยมีอายุตั้งแต่กี่ปีจะได้สมัครนะคะ และยังไม่มีกำหนดว่าอายุสูงสุดเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นทุกท่านจึงมีโอกาสที่จะได้สมัคร แต่คุณป้าคิดว่าคงไม่รับเด็กและคนชราไปทำงานค่ะ อาจจะเน้นที่วัยผู้ใหญ่นะคะ ที่มีความรับผิดชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
Created using Powtoon.